เรื่องย่อละคร พ่อจ๋าแม่อยู่ไหน แก้วตาแอบมีใจให้กับอิทธิ ซึ่งเป็นพี่เขยของเธอมาตลอด เมื่อทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสอง แก้วตาจึงพยายามใช้มารยาหญิง ทำทุกวิถีทางเพื่อให้อิทธิหันมาสนใจ และพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ ทางด้านพิณรู้ดีว่าเสียงเพลงมีความหมายกับน้ำผึ้งมากแค่ไหน เพราะน้ำผึ้งรักการร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยเป็นนักร้องคาเฟ่ พิณจึงตั้งใจใช้เสียงเพลงที่น้ำผึ้งคุ้นเคย เป็นเครื่องมือช่วยฟื้นความทรงจำให้เธอกลับมาจำเรื่องราวในอดีตได้อีกครั้ง เบิร์ตมีปากเสียงกับอิทธิอย่างรุนแรง เพราะทนไม่ได้ที่เห็นอิทธิทำร้ายแคนจนได้รับบาดเจ็บ จากนั้นตำรวจได้บุกมาหาพิมพากับแก้วตา เพื่อเชิญตัวทั้งคู่ไปสอบสวน หลังจากเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นกับน้ำผึ้ง จนเธอต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาล แต่ในระหว่างที่แพรพลอยกำลังสนุกกับการทัศนศึกษากับเพื่อนๆ จู่ๆ ก็มีกลุ่มคนร้ายบุกมาลักพาตัวแพรพลอยไป ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ